เนื้อที่กี่ไร่นะลุง
หนึ่งไร่ครึ่ง
หนึ่งไร่ครึ่งแล้วของทั้งหมดนี่ ของทั้งหมดไม้สักทุกสิ่งอย่าง
ให้หมดเลยไปแต่ง
ขายแต่ละชิ้นเนี่ย
ไปขายคนเดียว
ต้องไปเปิดร้านที่ไหนอ่ะ
ต้องเปิดแล้วเปิดตรงนี้ซื้อที่ดินด้วย ซื้อที่ดินด้วยเปิดตรงนี้แหละ
เป็นร้านนะร้านไม้แกะสลักเก่า ทั้งหมดค่ะ ขายไม้สัก ขายนะคะ ไร่ครึ่งแล้วมีบ้านอีกสองหลังมีร้านอีกหนึ่งร้านร้านไม้สักค่ะ ขายทั้งหมดเจ็ดสิบห้าล้านค่ะหางดง เชียงใหม่ บอกว่าเนี่ยเลย แกะสลักสลัก ติดถนนเลย ของเขา หน้ากว้างสามร้อยเมตรได้แล้วก็ มีบ้านข้างใน มีบ้านข้างในนะคะคือจะให้ดูว่าเมื่อกี้คือ shop นะคะ shop shop ยาวยาวยาว เนี่ย เนื้อที่ไร่ ไร่ กว่า เกือบสองไร่เลยค่ะรั้ว ขอบชิดไปจนถึงได้บ้านอีกสองหลัง แล้วของข้างใน shop เขาให้หมดเลยนะคะ เป็นไม้สักแกะสลัก ไม้ ไม้ที่แกะสลักไว้ ค่ะ เนี่ย ไม้เรือนไทยเรือนไทย เรือนไทย shop store อันนี้ที่เก็บของ ที่เก็บของตะกี้ แล้วก็ นี่เลย ไปทางนี้เลยรั้วขอบชิด ไปจนถึงนู่นเลย นู่นเลยนู่นเลย ไม้ทั้งหมดนี้เขาให้หมดเลย ในบริเวณเกือบสองไร่เขานะคะ เนี่ย ให้หมดเลยขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางไทย พันไม้ ใครชอบแนวนี้นะคะ แนวนี้ก็คือติดต่อได้เลย ราคาต่อรองได้นะคะ เปิดขายที่เจ็ดสิบห้าค่ะ เพราะว่า มันมีบ้านมี เนี่ยเห็นปะบ้าน จะขึ้นไปดูเลยก็ได้ ขออนุญาตนะคะ เนี่ย บ้านหลังนี้สองห้องนอนนะคะ สองห้องนอน เนี่ย รั้วกั้นกั้น จะเป็นแบบนี้ อ่ะค่ะเชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่หางดง อยู่ในเขตอำเภอหางดงนะคะ ห่างสนามบิน ห่างสนามบิน สิบกว่านาทีนะคะ สิบกิโล เนาะ นะคะ ตามนี้ ตามที่เห็นเลย ให้ถ่ายให้ดูสดๆเลย ไม้แกะสลักทั้งนั้นเลยค่ะ มีโต๊ะ มีทุกอย่าง เนาะ ทุกอย่าง ตามนี้เลย ตามนี้เลยค่ะ ในเนื้อที่ จะเป็นเนื้อที่จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ หน้า คือ ข้าง ข้างมันจะกว้างยาว ความยาวมันจะยาว หน้ามันก็จะประมาณสัก สามร้อยเมตรนะคะ ไป นะ ได้หมดเลย ยกกิจการนะคะ ขายทั้งกิจการเลย เนาะ ประมาณนี้ ให้ดูอีกรอบ จะเดินเข้านะคะ เข้าหมดหมด หมด ทางนู้นไปแล้วมาทางนี้ต่อ ทางนี้นะคะ หมดหมด ไม้ไม้ ไม้ไม้ขายช็อปค่ะ ขายช็อปพวกไม้แกะสลัก ไม้สัก พร้อมบ้านและก็ที่ดิน หาบ้านและก็ที่ดิน นะคะ ใครสนใจก็
ส่งรูปไอ้พระนองที่แดงใหญ่ใหญ่เพื่อนให้น้องแดงเพื่อนเจ้าคือโอ้โหเข้าในร้านด้วย
เนี่ย นำเสนอสุดยอด
เนี่ยวัด
เนี่ยช็อปขายช็อปไม้แกะสลัก
ใหญ่ ที่ได้ไม้จากน้ำลีไงไม้ฝัง ตอนแรกมันอยู่ในร้านวัดใหม่เจริญผล
ดูนี่โอ้โห
ตอนนี้มันอยู่ในร้านแต่พระอันนี้ยังมีอยู่ที่เจ้าน้อยนะ ไอ้ไม้เป็นท่อนมันฝัง
นี่เป็น
เป็นท่อนเดียวกับที่แกะไอ้ไอ้ยักษ์นั่นนะ
ยักษ์
มันพอดีน้ำมันเป็นเส้นทางตอนปีห้าสี่ไงตอนที่ว่ามันเจอมันโผล่กลางทุ่งนา
วานอนเห็นไหม
มันเป็น มันมันคือฐานไม้สมัยก่อนแล้วใจใจเราคิดว่าเออจะเอาไว้ แกะพระดีกว่าดีกว่าเอามาตัดท่อ
ใช่ครับเราที่หนังเขาแก่พระนะแก่พระหมดเลยนะ
เลยเอามาแกะพระ ได้ได้มาห้าท่อนที่แกะพระองค์ใหญ่ๆนะแล้วเราไปที่วัดนะหลักราชสโมสรนะสมุทรสงคราม
สงคราม
ตามนี้เลย
บ้านแถวของของนี่
ขายทั้งกิจการร้านแกะสลักค่ะ เชียงใหม่
ไม่ที่โน่นนะ
นะคะ เจ็ดสิบห้าไร่ เอ้ย เจ็ดสิบห้าล้าน กับเกือบสองไร่ มีบ้านอีกสอง มีช็อปหนึ่ง มีที่เก็บของ